โอ้ตา เอาค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะวันนี้ครูพี่เฟสจะมาพูดถึงอันตรายก่อนนะคะเราเอาเข้าแบบว่าเข้าหัวเรื่องเลยนะเพราะว่าเรา <laughs> จะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ทำไมพี่เฟสต้องเข้ามาพูดถึงอันตรายของการนวดเพราะจริงๆข้อดีในการนวดนะคะพี่เฟสคิดว่าทุกคนจะรู้บ้างแล้วนะคะในการที่เรานวดแล้วได้ประโยชน์อย่างไรแล้วคือข้อดีมันมีเยอะมากก็ฉะนั้นไป search เอาใน Google หรือว่าตาม follow ครูคนอื่นหรือว่าเวลาเราไปเรียนนวดเราก็จะรู้ใช่ไหมคะแต่ทีนี้พี่เฟสมาพูดถึงกรณีนี้นะคะกรณีที่พี่เฟสจะลงคลิปนวดใหม่ลงไปเนี่ย คืออันเนี้ยพี่เฟสจะให้ทั้งหมดนะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงวิธีการนวดแล้วก็ ทำยังไงกับการนวดข้อเสียนะคะหรือสิ่งที่น้องๆเพื่อนๆควรจะรู้ต้องบอกเลยนะว่าควรจะรู้คือ รู้อะไรบ้าง 1. รู้ว่าลูกค้ามีผ่าตัดไหม สำคัญมากเลยนะคะผ่าตัดนานแค่ไหนเรานวดอะไรได้บ้างสำหรับการผ่าตัดนั้นๆนะคะ 2. นะคะลูกค้าเป็นป่วยเบาหวานไหมแล้วทำไมล่ะคะครูทำไมเป็นป่วยเบาหวานจะนวดไม่ได้เป็นป่วยเบาหวานนวดได้ค่ะคุณแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เขาเป็นมานานแค่ไหนเขา เป็นระดับไหนบางคนนะคะเป็นเบาหวานนะคะผิวสัมผัสไม่รู้ความเจ็บปวดนะคะถ้าการที่เรานวดไป แล้วลูกค้าไม่รู้สึกเจ็บปวด เขาจะไม่รู้สึกอะไรเลยหรือเขาอาจจะแบบว่ารู้ว่านวดแหละแต่ไม่เจ็บมันอาจจะทำให้กล้ามเนื้อฉีกขาดเส้นเอ็นฉีกขาดได้นะคะถ้าเราไม่รู้ limit ตรงนั้นนะคะอ่ะแล้วพี่เฟสพูดถึงกรณี1คือลูกค้ามีผ่าตัดไหมลูกค้ามีผ่าตัดไหมผ่าตัดนานแค่ไหนทำไมต้องรู้เพราะว่าการนวดเป็นการนวดยืดกล้ามเนื้อนะคะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะไม่ใช่กดจุด พี่เฟสบอกเลยนะมันไม่ใช่กดจุดกดจุดคือกดเฉพาะจุดนะคะเราก็สามารถพวกที่ผ่าตัดมาสมมุติผ่าตัดจอยเรานวดตรงอื่นก็ได้เพราะว่ามันเป็นการกดจุดนะคะ แต่ว่าถ้ากรณีการนวดยืดเหยียดเขาผ่าตัดจอยแล้วเราไปดึงยืดเหยียดมันจะทำให้กล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นฉีกขาดได้ในบางกรณีนะคะในบางกรณีเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่เฟสต้องการให้ทุกคนรู้คือลูกค้าผ่าตัดจุดไหนไหม มันเป็นข้อควรระวังถามว่าลูกค้านวดได้ไหมถ้าคนที่เป็นแล้วก็ระวังใน point นั้นๆนะคะสมมุติว่าลูกค้า ผ่าตัดไหล่ด้านนี้ด้านนี้เราก็ไม่ยืดเหยียดนะคะเราก็เป็นนวดกดจุดไปด้านนี้เราก็ยังนวดยืดเหยียดได้ตามปกตินะคะส่วนอื่นเราก็ยืดเหยียดได้ตามปกตินะคะแล้วถ้าลูกค้าผ่าตัดหลังมาส่วนหลังเราก็ไปนวดกดจุดไปเบาๆไปเราก็จะไม่ดัด คือเราสามารถเอาความรู้หรือองค์ความรู้หลาย ๆ อย่างมารวมกันได้นะคะมารวมกันได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องรู้ก่อนที่จะไปดูคลิปของพี่เฟสคือ 1 ลูกค้าผ่าตัดจุดไหนมาไหมนะคะ 2 ลูกค้าเป็นเบาหวานไหม แล้ว 3 ขณะนั้นๆนะคะ ลูกค้าปวดหัวและเป็นไมเกรนหรือเปล่านะคะ ถามว่ามันเกี่ยวกันตรงไหนไหม เกี่ยวนะคะ เพราะเวลาที่ลูกค้าปวดหัวมา คือการปวดหัวเนี่ย คือเส้นเลือดมันขยายอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันทำให้ลูกค้าแบบเวลาปวดหัวนะตึบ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 การนวดยืดเหยียดหรือขยาย มันเป็นการไปขยาย ให้เลือดมันโฟลว์เข้าไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการทำให้เลือดไหลมากเกินไปไหลเวียนในร่างกายรวดเร็วและมากเกินไปอาจจะทำให้เกิดไข้ขึ้นได้ หรืออาจจะเป็นสโตรกขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรู้คือณก่อนที่จะนวดนะ ลูกค้าปวดหัวไหม ถ้าปวดหัวไล่กลับบ้านไปก่อนเลยนะคะ ลูกค้าเป็นไข้ไหมนะคะ ถ้ามีไข้ก็ไม่ควรให้นวดนะจ๊ะอ่ะ รู้คร่าวๆแล้วนะคะว่าทำไมนะคะว่าทำไมถึงจะต้องสอบประวัติลูกค้าก่อน ไม่ผ่าตัดจุดไหนนะคะ ไม่เป็นเบาหวานนะจ๊ะไม่เป็นไข้หรือว่ามีไมเกรนใน ช่วงนั้นๆในระยะนั้นๆนะคะ ไม่เป็นโรคกระดูกพรุนนะคะ ควรจะนะคะ เพราะเป็นการยืดเหยียดอ้าวเรามาเข้า step ที่2นะคะ step ที่2ของพี่เฟสคือการดัดยืดเหยียดของพี่เฟสมันจะมี3ระดับ มันจะมี3ระดับนะคะ คือ1ระดับแบบ normal normal กลางๆเลย ใครมีคำถามถามมาได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่เฟสอยากให้รู้ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปจริงๆ แล้วก็ใครที่เห็นรูปถ่าย ใครที่เห็นรูปถ่ายพี่เฟสเขียนไว้นั้นจดไปได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าจดไปแล้วทำตามได้เลยก็ทุกอย่างก็เอาไปทั้งเซตได้เลยนะคะ ทำไมการดัดของพี่เฟสนะคะ ของพี่เฟสจะมีการดัด3 step นะคะ คือ step คือระดับที่1และระดับที่2ระดับที่3ทำไมต้องมี3 step อย่างที่บอกนะคะพี่เฟสเคยบอกหลายครั้งแล้วว่า ลูกค้าทุกคนไม่ได้ยืดหยุ่นได้เหมือนคนเอเชียนะคะ คนเอเชียจะมี จอยที่ flexible นะคะ คือมีความยืดหยุ่นได้สูง แต่ว่าฝั่งยุโรปหรือแม้แต่คนเอเชียเองด้วยกันนี่แหละก็ไม่ได้ยืดหยุ่นได้ด้วยความที่เขานั่งเก้าอี้ หรือด้วยความที่เขาไม่ได้เป็นคน movement เยอะ หรือด้วยความที่ กล้ามเนื้อเขาอักเสบ tight หรือว่าติดมานานนั่นคือเป็นสาเหตุที่เขาไม่สามารถ movement ได้เยอะ เพราะฉะนั้นการ movement การดัด เราจะมี3 step นะคะ step ที่1ก็คือสำหรับคนที่แบบว่า มัน stuck อะมันติดนะมัน movement ไม่ได้ การยืดก็อยู่จะเฉพาะระดับที่1เท่านั้นนะคะ ไม่บังคับนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่ากรณีเราไปบังคับคนที่ไปไม่ได้ กล้ามเนื้ออาจจะอักเสบได้ สวัสดีจ้าเอเอ กล้ามเนื้ออาจจะอักเสบได้นะคะกล้ามเนื้ออาจจะอักเสบได้เพราะฉะนั้น มันมีระดับที่หนึ่ง สำหรับคนที่แบบว่าไปไม่ได้ แต่เราก็ มันก็จะมีนัยยะว่า สวัสดีค่ะตินาค่ะมันก็จะมีนัยยะว่าเรานวดผ่อนคลาย หรือเรานวด เขาเรียกว่าจะไม่เดี๋ยวพูดว่ารักษาเราก็คือ ช่วยให้บรรเทานะคะช่วยให้บรรเทาอันนี้เราจะไปดูอีกทีว่าเราจะไปแยกย่อยนะคะว่า step ที่1การนวดผ่อนคลายกับ step ที่1การนวดเพื่อบรรเทาอาการมันต่างกันตรงไหนอันนั้นเดี๋ยวเราจะไปโฟกัสเป็นเรื่องๆไปนะคะเพราะ รอบนี้บอกว่า จะทำให้จริงจัง <laughs> จะทำให้จริงจังจะไม่ขี้เกียจแล้วจะไม่ขี้เกียจแล้วอ่ะแต่นะคะนี่คือ step เขาเรียกว่าดัดระดับที่หนึ่งนะคะดัดระดับที่หนึ่ง คือดัดได้น้อยอ่ะมันไม่ไปอ่ะคือมันไปได้แค่นี้ มันไปได้แค่นี้มีหลายสาเหตุมีสาเหตุคือ ด้วยความคนยุโรปเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบนั่งพื้นนั่นนู่นนั่นนี่ ด้วยสรีระของเขามันได้แค่นั้นจริงๆแต่เขาไม่ได้เจ็บป่วยแต่อย่างใดนะคะเขาไม่ได้เจ็บป่วยแต่อย่างใดกรณีที่สองคือเขามีอาการคือจอยเขาสตั๊กบ้างละนั่นนู่นนี่บ้างละ เราก็จะเอาอยู่แค่ step ที่หนึ่งนะคะหรือว่ามีกรณีที่ดัดแล้วจะปวดนะคะก็ยังอยู่ step ที่หนึ่งแล้วเราค่อยไปว่ากันว่า เราจะทำยังไงกับเขาได้อีก อย่าเพิ่งลบคลิปนะคะเดี๋ยวมาฟังใหม่ เข้าไปดูใน YouTube นะคะคลิปทุกคลิปนะคะหลังจากนี้ไปถ้าใน Facebook ถูกลบแปลว่าอยู่ใน YouTube ทั้งหมดนะคะเข้าไปดูย้อนหลังใน YouTube ได้เลยแล้วคลิปการนวดนะคะจะมีทั้งคลิปยาวแล้วคลิปสั้นที่ตัดเป็นช็อตๆเพราะว่าบางคนไม่มีเวลาที่จะมานั่งดูยาวทั้งชั่วโมงเพราะฉะนั้นมันจะมีคลิปยาวที่แบบว่าทั้งหมด ข้างหลังทั้งหมดของขาทั้งหมดของแขนอย่างเงี้ยเราจะตัดเป็นช็อตๆให้ซึ่งเราจะได้ง่ายในการไล่ลำดับนะคะซึ่งจะได้ง่ายในการไล่ลำดับแล้วเราก็จะสอนให้รู้ว่า นวดระดับที่1ดัดระดับที่1ดัดระดับที่2และดัดระดับที่3ต่างกันอย่างไรแล้วพี่เฟยจะให้ถึงขนาดว่าคนตัวโตต้องนวดอย่างไรแล้วคนตัวเล็กต้องนวดอย่างไรด้วยนะคะเพราะว่าบางทีคนตัวเล็กน้ำหนักอาจจะไม่ถึงหรือว่าบางทีแบบว่า เฮ้ยแขนกูก็ไม่ได้มีแรงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปว่าในจุดนั้นอีกทีอ่ะเรากลับมาส่วนที่พี่เฟยอยากให้รู้ก่อนคือหนึ่งนวดระดับ ดัดระดับที่หนึ่งคือดัดแบบ normal เบาๆเล็กๆเอาเท่าที่ลูกค้าได้นะคะเขาเรียกดัด3 step เนาะ อ่ะลองเวลาเราดัดเราจะดัดดูก่อนว่าลูกค้าได้แค่ไหนอ่ะพอตึงนะคะเราหยุด โห่ไว้นะคะแล้วเรากลับมาอ่ะเรารู้แล้วว่าลูกค้าไปต่อได้เราก็ไปนวดระดับที่2พอระดับที่2อ่ะ รู้สึกว่าก็ยังไปต่อได้อีกเราถึงจะไปถึงระดับที่3นะคะระดับที่1สำหรับพวกที่จอยติดกล้ามเนื้อตึงนั่นนู่นนี่นะคะพอมาระดับที่2ก็สำหรับ normal คนทั่วไปคือไม่ได้เป็นอะไรก็สามารถดัดได้ตามปกติดัดหน้าดัดหลังได้ดัดทุกอย่างได้คือ normal นะคะส่วนมากคนเอเชียจะดัดได้นะคะ ฝั่งจีนฝั่งของเราเนี่ยส่วนมากจะดัดได้ทั้งหมดแต่ถ้าเป็นของยุโรปพี่เฟสอยากให้ ลองก่อนนะคะลองดูก่อนว่าลูกค้าเขาจะไอ้นี่ได้จริงไหมอ่ะเสร็จแล้วนะคะ ระดับขั้นที่3คือระดับขั้น advance ทำไมถึงต้องเรียกว่าขั้น advance เพราะเป็นการดัดที่ ต้องใช้คือทั้งพลังจากเราทั้งความตัวอ่อนจากลูกค้าแล้วอีกกรณีหนึ่งค่ะถ้าลูกค้าตัวอ่อนมากๆแล้วถ้าเราดัดไม่สุด มันจะเหมือนเขาไม่ได้ถูกดัดพี่เฟยเคยเป็นนะคะพี่เฟยเคยเป็นดัดลูกค้าแล้วลูกค้าตัวอ่อนมากแขนกูก็แบบสุดแล้วขากูก็สุดแล้วแต่ลูกค้าก็ยังไปได้อีกนะคะ แต่ลูกค้าก็ยังไปได้อีกกรณีนี้คือถ้ามันสุดทั้งสองข้างแล้วเราก็คงจะต้องใช้ตัวอื่นร่วมนะคะเดี๋ยวตรงนั้นเราค่อย มาพูดถึงกันอีกทีว่าเราจะไปยังไงนะคะอ่ะ เอาอันนี้วันนี้พี่เฟสมาแบบเร็วไปเร็วมากเลยนะคะว่า พี่เฟสเข้ามาแค่ว่าก่อนที่จะดูคลิปนวดนะคะให้รู้ก่อนว่าอันตรายจากการนวด มันเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้น อันตรายรู้แล้วนะคะ รู้แล้ว ข้อควรระวัง ผ่าตัดนะคะผ่าตัดจุดไหนนานแค่ไหนนะคะ ไม่เป็นเบาหวานนะจ๊ะไม่มีไข้นะคะไม่ไมเกรนนะตอนนั้นต้องบอกนะคะไม่มีอาการปวดหัวนะตอนนั้นๆนะคะ ไม่เป็นโรคผิวหนังแต่ถามว่านวดไทยอ่ะเป็นโรคผิวหนังเราก็จะพอเลี่ยงได้นะคะบางกรณีที่เราพอเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงได้นะคะต้องถามลูกค้า อย่างที่สองคือดัด3ระดับให้จำไว้ว่าของพี่เฟสเวลาพี่เฟสพูดถึงดัดให้จำไว้ว่ามันมี3ระดับ ระดับ คือไม่ได้เลยไม่ค่อยไปอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า พนักงานนวดบางคนนะคะเรียนนวดมาก็จริงแต่ไม่รู้ว่าลูกค้าดัดได้แค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องหัดเรียนรู้นะคะดัดระดับ1ดัดระดับ2และดัดระดับ3นะคะสำหรับของพี่เฟสนะคะ วันนี้ก็คงมาเร็วไปเร็วและเคมเร็ว สำหรับคนที่อยากได้คลิปอื่นๆนะคะจะพยายามทำให้ถ้ามีเวลา เอา จะเป็นทางการนิดนึงสำหรับ การนวดนะคะ จำไว้นะคะ ถ้าหาใน Facebook ไม่เจอไป YouTube ค่ะ เพราะว่า YouTube ไม่ค่อยแบนนะคะFacebook แบนบ่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคลิปของพี่เฟส ถ้าพี่เฟสลงไปแล้ว ถ้าคนอื่นจะดึงไปใช้ พี่เฟสก็จะได้รู้ว่าคนอื่นดึงไปใช้นะ จะไม่เหมือนรอบก่อนที่ถูกก๊อปปี้ไปไม่รู้เรื่องจนเขาพาไปแล้ว10-20ก๊อปปี้เราเป็นเจ้าของเราไปรู้ทีหลังมันก็เสีย self นะเอาค่ะ วันนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้นะคะ อาจจะลงคลิปในเร็วๆนี้แต่ยังไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่นะคะ เราจะลงหลังก่อนนะจ๊ะแล้วก็จะตัดเป็นช็อตๆๆให้นะคะ ใครอยากได้อะไรก็จะพยายามหาให้ อย่างหนึ่งที่จะต้องจำไว้นะคะ ง่ายๆ สไตล์พี่เฟสนะคะ ไม่มีอะไรล้ำลึกและล้นเหลือนะจ๊ะจำไว้อย่างหนึ่งเลยค่ะ นวด แบบพี่เฟส คือเอาง่ายเขาว่าแต่ได้ผลดี นะจ๊ะ ง่ายๆ สไตล์พี่เฟสไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ